รถด่วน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 
สเปิร์ม สเปิร์ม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 
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์มาพบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ครั้งนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยครับกับน้องๆครับนักเรียนม.5 ครับหนุ่มสาวกำลังสำคัญของชาติในอนาคตครับ ซึ่งเราก็รู้ครับเมื่อเป็นหนุ่มๆสาวๆฮอร์โมนมันรุนแรงครับความรู้เรื่องความรักความรู้เรื่องกามารมณ์เรื่องเพศเขาเป็นสิ่งที่เขาสนใจครับเรามาดูกันไหมครับว่าเขาสนใจอยากจะรู้เรื่องอะไรกันครับใครอยากจะถามเป็นคนแรกดีครับ
ทำไมสมัยนี้ผู้ชายจึงขอมีอะไรกับผู้หญิงคะ แล้วจริงหรือไม่คะที่มีแล้วผู้ชายจะรักยิ่งขึ้น
มันคงจะบอกยากว่าใครจะขอใครก่อนแต่โดยตามปกติแล้วผู้ชายมักจะขอผู้หญิงก่อน ถามว่าทำไมผู้ชายจึงขอผู้หญิงก่อนนะครับก็เพราะว่า ผู้ชายนั้นมีฮอร์โมนเพศชายเมื่อมีฮอร์โมนเพศชายเขาก็จึงอยากจะเจริญพันธุ์เห็นหน้าผู้หญิงที่ไรก็อยากจะเจริญพันธุ์ทุกทีเขาก็จึงขออยากจะมีความสัมพันธ์ทีนี้จะถามน้องต่อ สมมุตินะครับว่าผู้ชายเนี่ยเขาบอกผู้หญิงเนี่ยที่เขาบอกว่าผมรักคุณผมรักคุณผมรักคุณเนี่ยในใจเขานึกอยู่ว่าถ้าเกิดเธอรักฉันเธอต้องยอมมีอะไรกับฉันน่ะ เพื่อที่ฉันจะได้ทำหน้าที่เจริญเผ่าพันธุ์ถูกไหมครับ งั้นถามต่อว่าถ้าเขาได้เจริญเผ่าพันธุ์กับเราแล้วเขาจะรักเราต่อไหมครับ
ถ้าเป็นตัวหนูเองนะคะ คงคิดว่าไม่อะค่ะ เพราะส่วนมากที่พบมานะคะ เมื่อมีอะไรกันแล้ว ส่วนมากก็จะเลิกลากันไปอะค่ะ
ในความเห็นทำไมผู้ชายจึงเลิกลากันไปหลังจากมีอะไรกันแล้ว
เมื่อเขาได้ลิ้มรสผู้หญิงคนนี้แล้ว ส่วนมากก็จะเป็นรสชาติเดิมๆอะค่ะ เขาก็คงต้องหาคนใหม่ๆอะค่ะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นผมเลยถามกลับนี่เป็น คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับเป็นน้องที่มีความรู้จริงๆถามต่อแล้วทำไมผู้หญิงจึงยอมเขาล่ะ
ผู้หญิงมองความรักเป็นรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ส่วนผู้ชายบางคนมองความรักนั้นเป็นแค่ความใคร่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยนะครับให้ทันสมัยเนี่ยเวลาผู้ชายเขาขอมีเรื่องนั้นควรจะปฏิเสธใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ น้องๆในอนาคตของเรานะครับมีความเห็นดีๆแบบนี้คุณผู้ชมจะไม่นำไปสอนลูกหลานท่านบ้างหรือครับว่าการที่ผู้ชายจะขอมีความสัมพันธ์กับเราก่อนแต่งงานนั้นนะครับมันเป็นความเสี่ยงผู้หญิงนะครับ คุณอาจจะท้องไม่มีพ่อคุณอาจจะท้องและพ่อหนีหรือคุณอาจจะเกิดการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้อันตรายจริงไหมครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับถ้ายังไม่ได้แต่งงานนะครับบอกให้มันกินแห้วไปก่อนดีไหมครับ นะครับแต่งงานแล้วค่อยสมหวังจริงไหมครับอ่ะคนต่อไปครับ เชิญครับ
เวลาที่เราช่วยตัวเองอะครับผมก็จะมักจะเห็นบางคนเขาสรรหาอุปกรณ์พิสดารแปลกๆแปลกๆเหมือนอย่างข่าวที่ผ่านมาก็มีขวดยาธาตุเข้าไปในรูทวารใช่ไหมครับครับผมก็อยากจะถามว่ามันมีผลกระทบต่อร่างกายของเราอย่างไรครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมสนใจไอ้ตรงที่บอกว่าชอบทำอะไรแปลกๆเนี่ยเหมือนเรากินอาหารเนี่ยนึกออกไหมครับเราจะกินข้าวไก่ผัดกะเพราทุกวันไหวไหม
ครับ ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวนะบางวันก็ต้องกินส้มตำบ้างบางกินก็ต้องกินแกงไก่บ้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่มนุษย์เราเนี่ยสรรหาวิธีการแปลกๆพิสดารเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติแต่เพียงแต่ว่าน้องต้องเข้าใจครับเขาเป็นสิทธิทางเพศอย่างหนึ่งซึ่งมนุษย์เราไม่ว่าชายหรือหญิงเนี่ยนะครับมีสิทธิที่จะนะครับมีความสัมพันธ์กับตนเองเมื่อเกิดอารมณ์ตามธรรมชาติแต่ในสิทธิทางเพศนั้นเขาบ่งบอกด้วยนะว่าต้องทำเป็นส่วนตัวส่วนตัวอย่าให้ใครเห็นไม่ใช่ทำกันในห้องประชุมแบบนี้ให้คนดูนะครับอันนั้นเป็นโรคจิตนะครับหรือทำโดยวิธีการแปลกประหลาดพิสดารจนเป็นอันตรายต่อตัวเองอันนั้นก็ถือว่ามีความผิดปกติทางจิตเหมือนกันแต่ถ้าเกิดทำแบบธรรมดาธรรมดาก็โอเคอนุมัติให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรแบบนั้นก็อันตรายไหมอันตรายแต่ถ้าเราทำแบบธรรมดาก็ทำได้แต่อย่ามากนักเนาะ
ครับ ครับ อันตราย ครับ
นะครับเพราะมากนักผมก็จะถามอีกว่าไม่มีอะไรทำดีกว่านั้นเหรอจริงไหม
<laughs> ครับ
เอาละครับขอบคุณครับคนต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าฝ่ายชายมาขอฝ่ายหญิงมีเพศสัมพันธ์เราจะปฏิเสธยังไงอะครับ
ถ้าอะไรนะถ้าฝ่ายชาย
ขอมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงทั้งที่ เรากลัวเรื่องอนาคตเราจะปฏิเสธยังไงครับ ในการหลีกเลี่ยงเพศสัมพันธ์ครับ
ใครจะปฏิเสธครับผู้ชายปฏิเสธหรือผู้หญิงปฏิเสธ
ผู้หญิงปฏิเสธสิครับ
นี่ถามแทนใครถามแทนน้องสาวหรือถามแทนเพื่อน
แทนเพื่อนครับ
โอเค คุณพ่อคุณแม่ครับและคุณผู้ชมทางบ้านเห็นไหมครับว่าความจริงแล้วเรามีผู้ชายที่ดีๆนะครับเยอะแยะเหมือนกันนี่คงเป็นตัวแทนที่ดีของผู้ชายอย่างหนึ่งซึ่งน้องๆผู้หญิงจะต้องเอาไว้เป็นตัวอย่างว่าถ้าคนนี้เข้ามาขอแต่งงานควรจะแต่งกับเขานะครับเพราะว่าเขาจะขอตอนแต่งงานแล้วแต่สำหรับใครครับที่มีความสัมพันธ์ก่อนสมรสเนี่ยนะครับเราจึงต้องรู้ว่าเป็นความเสี่ยงของลูกผู้หญิงจริงไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์กับผู้ชายไปก่อนเนี่ย เราไม่ปฏิเสธเขาให้ดีๆเนี่ยแล้วเราเลิกลากันไป แล้วเราก็ต้องไปมีคนใหม่ต่อถูกไหมครับแล้วเราก็เลิกลาคนใหม่ต่อเราจะเลิกสักกี่คนกว่าจะมีคนสุดท้ายมาบอกว่าแม้นเธอผ่านชายร้อยชายฉันก็ยังโอเค นะครับมันก็ยากเหมือนกันเนาะหรือบางทีไอ้คนที่พูดแบบนั้นพอพูดเสร็จว่าโอเคเสร็จนะครับเพราะเราเคยไปโรงเรียนหนึ่งเราถามนักเรียนผู้ชายว่าถ้าเกิดมีนักเรียนผู้หญิงเนี่ยนะครับหรือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยที่เขามีความสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยมาเจอเราเนี่ยเราจะเอาไหม โอ้โหตอบทั้งห้องเลยว่าเอาครับ แต่บอกว่าจะแต่งไหมคิดดูก่อนครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ชายก็อย่าไปทำยังไงกับผู้หญิงครับถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องตอบผู้ชายว่ารักคุณนะที่คุณรักเราก็รักจริงๆเหมือนกันแต่บางเรื่องเนี่ยรอไว้ก่อนจะดีไหมรอไว้ถึงเวลาเหมาะสมเนี่ยคนรอบข้างใครจะได้ไม่นินทาเราจริงไหมครับถูกไหมครับจะได้ไม่ต้องไป หลบๆซ่อนๆอะไรต่างๆกันเราก็จะมีความสุขมากกว่าสง่างามมากกว่าจริงไหมครับนั้นผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยการที่เราจะรอจนถึงวันแต่งงานแล้วค่อยมีความสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่ใช่เชยนะมันไม่ใช่ไดโนเสาร์เต่าล้านปีนะแต่มันเป็นความสง่างามอย่างหนึ่งนะ และถ้าเกิดผมตอบในฐานะที่ผู้ชายหลายต่อหลายคนเขาฝากมาตอบนี่ก็คือ ถ้าเขาเลือกได้บางครั้งบางคราเขาไม่มีโอกาสจะเลือกถ้าเขาเลือกได้ยังไงไงเขาก็อยากจะเป็นคนแรกจริงไหมเพราะผู้หญิงอยากจะเป็นคนสุดท้ายถึงแม้วัฒนธรรมมันจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ใจมันยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอกครับเชื่อผมเถอะอ้าวคนต่อไปดีกว่า
ในกรณีของพี่แหม่มคัทลียาค่ะ ที่กินยาขับประจำเดือน โดยไม่ทราบว่าตั้งครรภ์อยู่จะเกิดผลเสียกับร่างกายและเด็กในท้องอย่างไรคะ
ครับผมจะตอบทั่วๆไปดีกว่าความจริงอันนี้คงไม่จำเพาะเจาะจงเฉพาะใครหรอกครับนะฮะคือผู้หญิงเนี่ยจะมีความเข้าใจผิดๆว่าถ้าประจำเดือนขาดเนี่ยนะครับจะมียาบางอย่างเมื่อกินแล้วมันจะทำให้ประจำเดือนมานะครับซึ่งบางทีก็เชื่อกันผิดๆไปเราไม่มีหรอกนะครับจริงๆแล้วยาขับแบบนั้นน่ะไม่มีเพียงแต่ว่าผู้หญิงหลายต่อหลายคนเนี่ยประจำเดือนอาจจะมาไม่สม่ำเสมอซึ่งเกิดเนื่องจากการไม่ตกไข่อย่างพวกเราเรียนหนังสือเครียดๆแบบนี้ประจำเดือนก็มาไม่สม่ำเสมอจริงไหมครับหรือเราเกิดความรู้สึกบางอย่างเราเครียดประจำเดือนเราก็มาไม่แน่นอนพวกนั้นกินไอยาปรับประจำเดือนไปประจำเดือนมันก็มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งท้องอยู่แล้วกินยังไงมันก็ไม่มานะครับปัญหามันจึงมีอยู่ว่าถ้าเกิดเราไปกินผิดในช่วงเวลาตั้งครรภ์3 เดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เด็กกำลังพัฒนาการกันอยู่นะครับถ้าเกิดว่าไปกินอะไรที่ผิดปกติเข้าไปเด็กก็อาจจะมีความผิดปกติตามยาที่กินไปด้วยก็ได้ อันนั้นก็ต้องบอกว่าคงไม่ใช่ยาทุกชนิดแต่อาจจะเป็นยาบางชนิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความสงสัยว่าเราจะเกิดการตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ถ้าประจำเดือนเราขาดความจริงเราควรจะไปตรวจก่อนนะครับว่าเราท้องหรือไม่ท้องเพราะปัจจุบันนี้ขาดประจำเดือนไป 3-4 วันก็ตรวจได้แล้วจริงไหมครับนะครับใช้ชุดทดสอบการตั้งครรภ์ด้วยตนเองครับคุณผู้ชมทางบ้านใครอยากจะตรวจก็ไปซื้อชุดทดสอบตรวจได้ครับแต่ถ้าจะดีกว่านั้นครับน้องๆครับถ้าเกิดเราจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราควรจะป้องกันใช่ไหมครับให้เด็กตรงนั้นตั้งครรภ์ในเวลาที่เราพร้อมแล้วจะดีกว่านะครับขอบคุณครับเชิญครับคนต่อไปครับ เชิญครับ
เมื่อเวลาที่ผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงจนถึงจุดสุดยอดแล้ว ทำไมน้ำหล่อเลี้ยงของผู้หญิงจึงหลั่งออกมาแล้วหลั่งออกมาเพื่ออะไรครับ
โอเคครับ น้องถามอันนี้เพราะว่าน้องดูหนังมาหรือว่าน้องอ่านหนังสือมาหรือคิดเอาเอง
เพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังครับ
เพื่อนๆเล่าให้ฟังขอบคุณครับเชิญนั่งครับนี่แหละครับบางครั้งบางคราเนี่ยนะครับ เป็นหนุ่มๆก็ลำบากเหมือนกันนะเพื่อนๆเขาก็เล่าให้ฟังอย่างง้นผู้หญิงเหมือนกันบางทีเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้เวลาเขาเล่าแล้วเราอยากรู้ไหมครับ อยากรู้มันเป็นยังไงนะไอ้อยากรู้นี่ไม่เป็นไรถ้าอยากลองนี่ยุ่ง นะครับก็ต้องเรียนว่าในกระบวนการในการจะมีความสัมพันธ์ตามธรรมชาตินั้นเนี่ยนะครับของชายและหญิงเนี่ยถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่มีการหลั่งน้ำหล่อลื่นออกมาแล้วเนี่ยการมีความสัมพันธ์จะเจ็บปวดรวดร้าวหรือเกิดการอักเสบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนั้นก็คือทำให้ว่าเมื่อผู้หญิงมีอารมณ์ต่อมต่างๆที่จะสร้างน้ำหล่อลื่นเนี่ยมันจะสร้างออกมาและมันสร้างตั้งแต่ก่อนจะมีกิจกรรมแล้วไม่ใช่สร้างตอนจบหรอกเพียงแต่ตอนจบเนี่ยมันรวมมิตรกันเยอะๆขึ้นก็เลยเหมือนว่ามันมีเยอะขึ้น เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับปัญหาต่างๆของน้องๆเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่น่าสนใจ และก็น่าจะนำเก็บไปคิดครับว่าถ้าเราไม่ให้เขารู้เรื่องที่ถูกต้องแบบนี้เขาก็จะไปเรียนรู้เรื่องที่ไม่ถูกต้องมากกว่าสำหรับวันนี้ครับเวลาช่วงนี้หมดแล้วครับพบกันใหม่ครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ